เดือนรอมฎอนเวียนกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ แต่เคยรู้สึกกันไหมครับว่า ข้างในลึกๆ เนี่ย ใจเรามันกลับรู้สึกว่ายังไม่พร้อมเลยแฮะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องความรู้สึกนี้กันครับ คือบรรยากาศรอบตัวมันเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์หมดเลยนะ เสียงอาซานก็ดังก้อง แต่ทำไมในใจเรามันกลับเงียบ ว่างเปล่าซะอย่างนั้น ความรู้สึกห่างไกลแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน เรามาลองหาคำตอบกันดูครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่การเช็คสัญญาณกันก่อนเลยดีกว่า ว่า เอ๊ะ ใจของเราเนี่ยมันอาจจะยังตามร่างกายไปไม่ทันในเดือนรอมฎอนนี้หรือเปล่า สัญญาณแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ คือตอนที่เราเริ่มรู้สึกว่ารอมฎอนเนี่ยมันเป็นภาระมากกว่าของขวัญน่ะ คือเสียงบ่นเรื่องความหิว ความเหนื่อยล้า มันดังกว่าเสียงของหัวใจที่เคยตื่นเต้นเฝ้ารอเดือนนี้มาตลอดทั้งปีซะอีก พอมาเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ คือถ้าใจพร้อมเนี่ยนะ ทุกชั่วโมงที่ผ่านไปจะรู้สึกเสียดายมาก แต่อีกด้านหนึ่ง ใจที่ยังไม่พร้อมกลับเฝ้านับวัน เมื่อไหร่จะหมดเดือนสักทีนะ แล้วกลายเป็นว่าการรอคอยเวลาละศีลอดเนี่ย ดูจะสำคัญกว่าการรอคอยโอกาสที่จะทำความดีไปซะแล้ว อีกสัญญาณหนึ่งก็คือการทำอิบาดะห์ต่างๆ แบบเหมือนเป็นหุ่นยนต์นะครับ ทำไปตามความเคยชิน ร่างกายทำไปแต่ใจลอยไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ไม่ว่าจะละหมาด อ่านกุรอาน หรือซิกรุลเลาะห์ มันกลายเป็นแค่การกระทำภายนอก ที่ข้างในมันไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แล้วคำถามก็คือ ความหมายที่แท้จริงของการถือศีลอดมันคืออะไรกันแน่ ทำไมการที่ใจต้องอยู่ด้วยเนี่ยมันถึงสำคัญขนาดนั้น เรามาดูกันต่อเลยครับ คือแก่นแท้ของรอมฎอนเลยนะ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตารางกินข้าวเฉยๆ แต่มันคือเดือนแห่งการฟื้นฟูอีหม่าน หรือศรัทธาของเราต่างหาก การถือศีลอดที่สมบูรณ์จริงๆ เนี่ย มันต้องสตาร์ทมาจากหัวใจที่มุ่งตรงต่ออัลเลาะห์เท่านั้นเลยครับ แล้วอะไรล่ะ ที่มันเป็นอุปสรรคในใจของเรา มันก็เหมือนกำแพงที่มองไม่เห็นนะครับ กำแพงที่สร้างมาจากความเผลอเรอ ความโกรธ ความอิจฉาริษยา หรือการที่ใจเรายังไปผูกพันกับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ อยู่ กำแพงพวกนี้แหละ ที่มันคอยกันไม่ให้ความดีงามของรอมฎอนเข้ามาถึงใจเราได้ สุดท้ายก็เลยเหลือแค่ความเหนื่อย ความหิวทั้งร่างกายล้วนๆ แต่ข่าวดีก็คือ มันไม่เคยมีคำว่าสายเกินไปนะครับ ความเมตตาของอัลลอฮ์นั้นกว้างใหญ่ไพศาลเสมอ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะเริ่มต้นฟื้นฟูหัวใจของเรากันใหม่ได้ยังไง เริ่มต้นง่ายๆ เลยครับ แค่ 3 ขั้นตอน 1. ยอมรับความจริงกับตัวเองก่อนเลยว่า เออ ใจเรายังไม่พร้อมจริงๆ นั่นแหละ 2. เตาบะห์ครับ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์อย่างจริงใจ ตั้งใจเลยว่าจะเปลี่ยนแปลง และ 3. สำคัญมาก คือเริ่มจากพื้นฐานที่สุดก่อน นั่นก็คือสิ่งที่เป็นฟารดู หรือข้อบังคับทางศาสนานั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนการสร้างบ้านเลย เราต้องให้ความสำคัญกับฟาราดู ซึ่งก็คือเสาเข็มและโครงสร้างหลักของบ้าน ให้มันแข็งแรงก่อน ก่อนที่เราจะไปใส่ใจกับสุนนะที่เปรียบเหมือนการตกแต่งเพิ่มเติมให้บ้านสวยงาม และนี่แหละครับ คือฐานรากที่ว่า การรักษาละหมาด 5 เวลาให้ตรงเป๊ะ การละเว้นจากสิ่งต้องห้ามทุกอย่าง และการระวังลิ้นไม่พูดจาไร้สาระ ทั้งหมดนี้คือแก่นสำคัญเลยที่จะทำให้การถือศีลอดของเรากลับมามีความหมายอีกครั้ง และพอเรากลับมาโฟกัสที่ฐานรากเหล่านี้แน่นแล้วนะ การเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมันจะเริ่มเกิดขึ้นเลยครับ ความรู้สึกหนักอึ้งที่เป็นเหมือนภาระ มันจะค่อยๆ เปลี่ยนไปแบบไม่น่าเชื่อเลย จากความรู้สึกแรกเริ่มที่ว่ารอมฎอนคือภาระ คือความเหนื่อยที่ต้องอดทนให้มันผ่านไปวันๆ มันจะค่อยๆ พลิกกลับด้าน กลายเป็นความรู้สึกว่า โห นี่คือความเมตตาอันยิ่งใหญ่ นี่คือโอกาสทองที่จะได้ชำระล้างจิตใจ และเข้าใกล้พระองค์อย่างแท้จริง การเปลี่ยนแปลงจากข้างในมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ ความเหนื่อยล้าทางกายจะกลายเป็นความหวังในใจ การอดทนจะกลายเป็นการได้ใกล้ชิดกับพระองค์ และที่สำคัญที่สุดเลย จากที่เคยนั่งมองนาฬิการอเวลาละศีลอด จะกลายเป็นคนเฝ้ารอเวลาที่จะได้ยืนละหมาดแทน สุดท้ายแล้วนะครับ หัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ก็คือ ความหวังและโอกาสที่ไม่เคยปิดสำหรับเราเลย และอยากให้จำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยครับว่า ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย สิ่งที่อัลลอฮ์ทรงมอง ไม่ใช่ว่าการกระทำของเรามันจะ perfect แค่ไหน แต่พระองค์ทรงมองที่การเปลี่ยนแปลงของหัวใจของเราต่างหากว่ามันดีขึ้นมากแค่ไหนแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าตอนนี้ใครกำลังรู้สึกว่าใจยังไม่พร้อม ขอให้รู้ไว้เลยนะครับว่า นั่นไม่ใช่ความล้มเหลวเลยแม้แต่นิดเดียว แต่มันคือสัญญาณเตือน คือการเรียกจากพระองค์ มันคือสัญญาณให้เราเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ไม่สำคัญเลยว่าจะอยู่ตรงไหนของเดือนรอมฎอนแล้วก็ตาม เพราะนี่คือเดือนแห่งโอกาส และพระองค์ทรงรักผู้ที่หันกลับมาหาพระองค์เสมอ ไม่ว่าจะเริ่มต้นช้ากว่าใครแค่ไหนก็ตามครับ